สวัสดีครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลนรุ่นสองนะครับ ปีสองห้าหนึ่งห้านะหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับเนื้อทองแดง ผิวไฟนะฮะ พระสวยนะพระ พระสวยเลยนะไม่ได้ใช้เลย หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับอ๋อมีมีชื่อด้วยหลวงปู่ไข่นะครับรุ่นสอง เหรียญประสบการณ์นะครับบล็อกนวะอูขีดอ๋อ <laughs> บล็อกนวะอูขีดมีบล็อกอ๋อนี่ไงอูขีดนะขีด ขีดยาวมาถึงเลขสี่นะครับบล็อกนวะอูขีด หลวงปู่ไข่หลวงปู่ไข่ครับพร้อมกรอบเลเซอร์นะกรอบ เมื่อก่อนเลี่ยมแพงนะสี่ห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้น่าจะประมาณสักสามร้อยได้นะครับ เอาเป็นราคาพระขายราคาพระเปลือยนะครับกรอบนี้เลเซอร์นี่ก็แถมไปนะครับเอาพันเจ็ดร้อยบาทนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทบล็อกนวะอุขีดนะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรุ่นสองนะ เหรียญเหี้ยมนะครับอาจารย์นกวัดเขาบางเหยนะครับเหรียญเหี้ยม อาจารย์นกนะมังกร ปีสามเจ็ด อำเภอเทพสถิตนะครับวัดเขาบางเหยอำเภอเทพสถิต อาจารย์นกอาจารย์นกเหรียญเหี้ยมอาจารย์นก เหรียญเหี้ยม เอาไปหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท พร้อมเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะครับหนึ่งพันบาทเหรียญเหี้ยม อาจารย์นก หลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่านนะฮะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน ธนาคารนครหลวงไทยนะครับหลังธนาคารนครหลวงปีสองศูนย์ หลวงพ่อเอียปีสองศูนย์พระสวยเดิมๆนะครับ ผิวมันปูนะครับเอาพันสองนะครับ หลังธนาคารนครหลวงไทยพันสองร้อยบาท หลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษม เหรียญพ่อปลอหลวงพ่อเกษม ผิวลุ้งนะครับจมูกโด่ง ทาสวยผิวลุ้งจมูกโด่งๆนะครับ เอาพันห้านะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท นะพอปโลหลวงพ่อเกษม ไม่ค่อยมีหมุนเวียนเท่าไหร่แล้วตอนนี้ นานๆจะเจอ พอปลอเล็กนะครับหลวงพ่อเกษมนะพิมพ์เล็ก
อันนี้ อันนี้สามร้อย
พอปลอพิมพ์เล็กผิวลุ้งๆนะแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท
ถูกปะ อันนี้ร้อยสิบอันนี้สองร้อย
เหรียญทองแดงนะครับห้ารอบนะครับรุ่นพิเศษ หลวงปู่บัววัดศรีบุรพารามจังหวัดตราดนะครับ จังหวัดตราด ปีสองห้าสามสามอ๋อปีลึกเหมือนกันนะหลวงปู่บัว หลังยัน
โอ้เดินผ่านของตู้พี่เลยของดีๆอยู่นี่
ห้าห้ารอบหลวงปู่บัวเอาเก้าร้อยนะครับทองแดงผิวลุ้งสวยมาก
มาเป็นชุด นี่
ทองแดงผิวลุ้ง หลวงพ่อกวยนะครับพระผงนั่งบัวปีสามเก้านะหลังตาปั๊ม นะหลวงพ่อกวยพระผงปีสามเก้า
อันนี้หลวงพ่อแจ้ง
พระผงนั่งบัวหลวงพ่อกวยปีสามเก้านะ หลวงพ่อเปิ่นนะปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับหลวงพ่อเปิ่นมาปลุกเสกที่วัดนะ ปีสามเก้า เอาสัก พันสองนะครับพันสองร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันนะครับหลวงพ่อวัดดอนตัน ผิวลุ้งสวยๆจมูกโด่งๆนะครับ หลังคุดนะ ปีหนึ่งแปดจังหวัดน่านนะครับ หลังคุดสวยๆเลยหลวงพ่อวัดดอนตันเหรียญประสบการณ์นะเมืองน่านจังหวัดน่านนะครับ น่ามีติดไว้นะเอาแค่เจ็ดร้อยบาทนะครับสวยๆผิวลุ้งๆเจ็ดร้อยบาทพอ คำข้าวรุ่นสองนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ สวยๆหน้าตาติดชัดหน้าและหลังนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หน้าตาสวยมากนะครับทั้งหน้าและหลังเลย พระบาทขีดนะครับ ส่วนมากหลังจะไม่ค่อยชัดนะองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับชัดหน้าชัดหลัง หนึ่งพันสี่ร้อย
ก็จะ
บาทพอนะครับ หลวงพ่อเกาะนะครับวัดท่าสมอจังหวัดชัยนาทนะครับนี่ ศิษย์ทันตัวหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อเกาะ จานซ้ายขวานะ หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมออำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับเหรียญจานนะเหรียญใหญ่นะครับเหรียญจานเหรียญใหญ่ เอาห้าห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาทพอ เหรียญเงินนะครับเหรียญเงิน รอห้านะครับเหรียญเงินรอห้าบาทหนึ่งนะครับบาทหนึ่ง หนึ่งบาทบาทหนึ่งหนึ่งบาท
เหมือนกันเลยเอก ก็
รัชกาลที่ห้า
แต่เย็นมากเลย
เนื้อเงิน อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเลี่ยมไหว
แหมนี่น่าจะหยกนะเนี่ย
เหรียญนี้นะครับมีจานด้วยนะมีจานด้วยแปลกนะครับมีจาน จาน จานเต็มเหรียญเลย
เนี่ยดูดี
นะน่าจะผ่านการปลุกเสกหลวงพ่อมาแล้วนะครับพร้อมรอยจาน
เขาเรียกอะไรนะ ปล่อยปล่อยเรา
เจ้าของน่าจะใช้อยู่ด้วยนะเป็นเลี่ยมอย่างนี้
ไม่มีหัว
บาทหนึ่งเนื้อเงินรอห้านะครับเอาพันสองนะครับพันสองร้อยบาทพอไวๆเหรียญหลวงพ่อนงนะครับหลวงพ่อนงตาคีนะครับปีห้าเจ็ด พร้อมรอยจานสวยๆนะครับมีสี่เหรียญ มีด้วยกันสี่เหรียญ เอาเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทปีห้าเจ็ด ครึ่งองค์สองเหรียญนะครับจานทุกเหรียญ
เนี่ยไปเจอนี่เขาเล่นกันประมาณ สองร้อย
แล้วก็เต็มองค์สองเหรียญเหมือนกัน
ไม่แน่
สององค์มีสองเหรียญ
วัดอะไร
เหรียญละห้าร้อยบาท เหรียญหนุมานนะครับขวัญเหรียญของขวัญหนุมาน หลวง ปู่หนูนะครับหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมนะฮะ พิเศษมีจานนะครับเหรียญจานหลวงปู่หนูเนี่ย
แบบว่าเป็นวิชา เนี่ย
เหรียญของขวัญเหรียญขวัญถุงอะไรเนี่ยเรียกกันได้นะเป็นทองแดงก็ได้ทองนะครับ หนุมานหลวงปู่หนู พร้อมรอยจานนะครับ หลวงปู่หนูเนี่ยแทบจะไม่เห็นเหรียญจานนะน้อยมากๆนะครับที่เหรียญจะจานนะครับอันนี้เป็นเหรียญจาน ของขวัญขวัญถุงนะครับหลวงปู่หนู หน้าเหลี่ยมทองนะเหลี่ยมทองสักสามห่วงนะครับไว้ตรงกลางนะสวยเลย นะเอาหนึ่งพันบาทนะครับพร้อมจานสวยๆหนึ่งพันบาท หนุมานขวัญถุงหลวงปู่หนูหนึ่งพันบาท เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเหรียญกลมรุ่นแรกหลังกูผู้ชนะนะครับ หลังพระเจ้าตาก เหรียญกลมรุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีลิงดำเอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาท ตามสภาพนะครับพระไม่ใช้แต่ว่าเก็บไม่ดีนะน่าจะเก็บ เก็บแล้วคว่ำเหรียญไว้นะครับเลยเป็นคราบตะกันเขียวๆนิดหน่อย นะหลังสวยนะครับสี่ร้อยบาท นี่อันนี้ซื้อได้ที่ร้านนะครับ ยกสร้อยเลยนะเขาเขาคล้องแบบ
แล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่ภาพสีของคุณ ไปแปลงด้วยนะ
น่าจะหายขาดไปองค์หนึ่งนะเดาๆนะอาจจะขาดไปองค์
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบกว่า
หรือว่าหรือว่าใส่ไว้ ใส่ใส่พระพระติดสร้อยไว้ก็ไม่รู้นะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อคง วัดบางกะ บางกะพีนะครับชัยนาทนะครับหลวงปู่คงนะ อันนี้ไม่ไม่ทราบปีนะครับน่าจะเป็นย้อนยุค หรือประมาณสองพัน ห้าร้อยอะไรประมาณนั้นนะ จะขายพร้อมยกสร้อยเลยแล้วก็เป็นพระกุนะครับ พระกุเนี่ย พระพิมพ์คมชัดสวยมากนะครับ เขามาขายให้ที่ร้านก็ไม่รู้ว่าพระอะไรเหมือนกันนะ ก็ช่วยซื้อไว้ยกเส้นนะครับ พระกุพิมพ์คมชัดสวยๆไม่รู้ที่นะครับไม่ได้ ทั้งหาที่ไม่เจอนะคู่นี้เอาพันหนึ่งนะครับพร้อมสร้อยเนี่ย สององค์และรูปถ่ายหลวงพ่อคงบางกะพีเนี่ยกับพระกุเนี่ยเอาพันหนึ่งนะครับ ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E ครับ Facebook นะครับธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับใครสนใจ ก็ทักมาได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ